โคนต้นพยูง ตอนนี้เขาก็โตเร็วเลยนะเจอสภาพแวดล้อม นะใต้ต้นพยูง ครับพบกับ YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ มาที่สวนผสมผสานอีกแล้วนะครับ ก็จะมา ปลูกผักหวาน ผักหวานป่าอีกสองต้น นะครับ แต่ตรงนี้จุดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ต้นสะเดานะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อยู่ใกล้กับผักหวานป่าต้น ที่ปลูกคราวที่แล้วนะอยู่ตรงนี้ ก็อยู่คนละด้านของไม้พยูง นะประกบซ้ายขวาต้นพยูง นะวันนี้จะปลูกต้นนี้ครับ เดี๋ยวเราตั้งกล้องเลยนะครับ แต่วันนี้เราขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ปลูกไว้ข้างๆต้นพยูงนะต้นพยูงต้นใหญ่ นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่ละ นะปลูกมาประมาณสี่ห้าปีละ ครับ เมื่อขุดหลุมแล้วเราก็กลบดินเลย นะเรายังไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไร อันนี้เป็นดินทราย ดินร่วน ครับอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ไม้ป่าไม้พยูง อยู่ใกล้ต้นมะขามต้นนี้นะฮะมะขาม แล้วก็ใกล้หางนกยูงฝรั่งหางนกยูงฝรั่ง อยู่แนวรั้วนะฮะอยู่ด้านนี้ ครับต้นใหญ่ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ อยู่ร่มเงาตรงนี้ดีละ ห่างจากรั้วประมาณสักสองเมตรกว่าสองเมตรครึ่ง อ่านี่ต้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็รดน้ำเลยนะวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีก แต่ตอนนี้ก็ยังแดดอยู่นะเมื่อกี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแป๊บนึง อ่าโอเคอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านนี้ นะครับเดี๋ยวตั้งกล้องบ้านด้านบนนี้ อยู่ใกล้ต้น สะเดาอ่าทีนี้เราขุดหลุมไว้ละ นะครับ มีรากของ ไม้ป่า รากของหางนกยูงมาถึงนี่ละ ครับหางนกยูงก็เป็นพืชตระกูลถั่ว แต่ช่วยกันหาอาหาร ก็ เราก็จะให้ทั้งสะเดาเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็รากหางนกยูงก็มาละ ไม้ประยูงก็มา ครับ ครับ สองต้น เดี๋ยวเราก็ไปทำเป๊กมาล้อมๆไว้ กันไก่ แล้วก็มีหมามาวิ่งวิ่งเล่นด้วย อันนี้เหยียบเบาๆ อ่า ใต้ดินมีความชื้นสูงอยู่ อ่าเดี๋ยวเราไปหาเป๊กก่อนนะ มาปักล้อมไว้ ครับเราก็หาเป๊ก เป็นไม้กระถิน ไม้กระถินก็มาปักล้อมไว้ กันพวก ไก่ พวกหมามาขุดคุย เอาจอบ กระแทกหน่อย ไม่ลงนะไม่แหลม แหลมๆมันหน่อย อีกสักท่อนหนึ่ง อันนี้ก็ตรงนี้มากันไว้ มาเรียบร้อยแล้ว อีกต้นนึงก็ทำแบบเดียวกัน ครับต้นนี้ก็มาปัก หลัก กันไก่ กันหมาเช่นเดียวกัน ให้แน่นหนาเลย จะเอาเศษไม้ ปุปุมา คลุมอีกทีนึงก็ได้ เศษไม้ผุๆมีเยอะ ก็เดี๋ยวมันก็จะ ย่อยเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไป กันไก่มาคุ้ยเจียด้วย ครับเดี๋ยวก็รดน้ำ ก็ให้ความชุ่มชื้นไปด้วยนะ เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้ง ให้ความชุ่มชื้นไปด้วย อืมแน่นหนาแล้ว อันนี้ก็รดน้ำหน่อยนะครับ รดทั้งต้นที่เพิ่งปลูกเมื่อกี้แล้วต้นต้นเดิมด้วยอยู่ตรงนี้ห่างกันประมาณเมตรนึง ไม่ถึงเมตรดี ประมาณแปดสิบเซนติเมตร นะอยู่สอบประกบข้างต้นพยูง ครับอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะ แล้วต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อยู่ใกล้ต้นสะเดาให้สะเดาเป็นพี่เลี้ยง ครับ นะแล้วก็มีหลากหลายชนิดละส่วนผสมผสาน นะมีทั้งอันนี้ก็มะพร้าว มะพร้าวโตช้าหน่อยเพราะว่ามันโดนคุมด้วยพวกไม้ป่านี่แหละ โดนคุมพวกพยูงพวก หางนกยูงฝรั่ง ไม่ค่อยได้แสงแต่ก็ เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะประมาณสองปีกว่าสองปี อ่ามะขามเปรี้ยวยักษ์ นะ แล้วก็ไผ่ซางมนที่เราเพิ่งปลูกไป อ่าไผ่ซางมน ปลูกไปสองต้น เดี๋ยวมันก็จะแยกแยะออกนะว่าอะไรจะอยู่ อะไรจะขยายออกไป หรือขุดออกไป ย้ายตำแหน่งก็แล้วแต่ ตอนนี้ให้เขา ให้แย่งกันโตก่อน แย่งกันโตแย่งกันอยู่ก่อน เป็นส่วนผสมผสาน รดน้ำได้หลากหลาย มีมะขามเปรี้ยวยักษ์ติดติดกันหลายต้นอยู่ นะครับ นะไผ่ มันก็เป็นไผ่หวานต้นนู้น ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าเพิ่งปลูกไปเหมือนกัน เดี๋ยวจะอัปเดต การเจริญเติบโตนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกเพิ่งปลูกไป พวกนี้ก็เป็น มะยมมะขามมะขามเปรี้ยวยักษ์ มะขามเปรี้ยวยักษ์เราหว่านไปทั่วเลย ตรงไหนก็เกิดเอาเม็ดมาหว่าน พามาดูรดน้ำ <laughs> รดน้ำ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวเราจะปลูกมะละกออีกสองต้นนะครับ เดี๋ยวปลูกมะละกออีกสองต้น โอเค เดี๋ยวพักกล้องแป๊บนึง ครับ เราได้จุด ตำแหน่งที่จะปลูกต้นกล้วย ต้นมะละกอนะครับ มะละกอ หลุมนี้นะ อ่า ไม่ต้องขุดลึกมากมะละกอมะละกอไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ให้ แรงเกิน ตรงนี้ต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งก็อยู่ข้างหลังเรา หันด้านไปที่ตะวันออกโอเค ฮึบนะวันนี้ มันเอียงไปทางด้านทิศตะวันออกละ ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยหมักมาจับกองมาใส่ไว้ด้านบน อันนั้นขุดหลุมไว้ตอนแรกว่าจะปลูกผักหวานย้ายไปละ ย้ายตำแหน่งไปเมื่อกี้ละ อ่ามะละกอได้ต้นหนึ่งละ แล้วอีกต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ห่างไปประมาณสี่เมตร อยู่ระหว่างกอไผ่ นะครับอยู่ด้านโน้น ด้านโน้นนะครับที่ตั้งถุงดำรอไว้ละ อันนี้ก็ขุดหลุมรอไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ ลงไปแล้วเดี๋ยวเอาปุ๋ยหมักมากับกองใส่ตามหลัง ปึ๊บ โอ้ มาตะวันออกโอเคไม่เป็นไร เอียงมาทางตะวันออก ด้านนี้ตะวันตกนี่ตะวันออก เดี๋ยวมันก็หาแสงเอง อ่าอยู่ใกล้ก๊อกน้ำอยู่ใกล้ อ่า จุด รับแสงโล่งๆนะตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรารดน้ำอ่าเอาปุ๋ยหมักมากับกองมาใส่ ครับเสร็จแล้วก็โรยปุ๋ยหมัก ห่างๆก็ได้ ปุ๋ยหมักไม่กับกองสูตรแม่โจ้ แล้วก็คลุกดินหน่อย เดี๋ยวเรารดน้ำรอบๆ แล้วก็ปักหลักไว้นิดนึง กันไก่คุยเสือ เอาละ รดน้ำก่อน แล้วก็รดน้ำหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยปักหลัก อ่าหาหลักมาปักได้แล้ว ปักหลักกันไก่คุยเสือ